ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ นี่นะครับเราก็ มาเล่นกับผู้เล่นนะครับ ในเว็บไซต์ POK นะครับ นี้เราก็เป็นการรีรันแต้มนะครับ ว่าตรงนี้นะครับหมากสีขาวนะเปิดเบี้ยคู่มาในตำแหน่งนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นม้าซ้ายนะครับหรือไม่ก็เม็ดซ้ายนะครับ เสริมม้าขึ้นไปก่อนนะครับ ผูกเบี้ยไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้กินตัดเลยนะครับ กินมากินกลับครับเอาเบี้ยตัวขวากินเข้าไปนะครับ ก็ สีขาวนะครับ เสริมม้าขึ้นมาแล้วนะครับ ระเบิดเลยครับ ระเบิดเบี้ยขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ครับ ม้าซ้ายมาแล้วนะครับม้าซ้ายของสีขาวนะครับ ตำแหน่งต่อไปเราก็ใช้โคนนะครับโคนทางด้านซ้ายมือของเรานะครับขึ้นไปนะครับ เพื่อจะไปยืนผูกเบี้ยนะครับจุดอ่อน2ตัวนะครับ สีขาวเสริมโคนขึ้นมานะครับ ไปครับ โคนมาโคนไปนะครับ สีขาวดันโคนขึ้นมานะครับขึ้นอยู่ในตำแหน่งนะครับ ของม้าซ้ายนะครับตรงๆนะครับเม็ดครับ นะครับ สีขาวก็ขึ้นเม็ดมานะครับก็เป็นตามตำรานะครับของม้าซ้ายนะครับ เม็ดขึ้นไปครับ นะครับ เสริมตัวหมากพัฒนาตัวหมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สีขาวเปิดเบี้ยขอไข่ขึ้นมานะครับ ยังไม่ต้องสนนะครับ เสริมตัวหมากขึ้นไปนะครับ สีขาวตีเบี้ยริมนะครับ เบี้ยริมเกาะไก่มาแล้วก็ ม้าครับ คิวนี้เป็นคิวของม้านะครับ สีขาวหุบเรือนะครับ ขึ้นขุนครับนะครับ ให้เรือ2ตัวนะครับได้เชื่อมถึงกันนะครับ สีขาวเสริมโคนขึ้นมานะครับ จังหวะนี้เรา แทงริมนะครับ แทงริมไปเลยครับ จะกินตัดเบี้ยตัวในนะครับ สีขาวไม่ยอมนะครับทิ่มใส่ม้านะครับ ตำแหน่งนี้ก็โยนขึ้นไปครับนะครับ จับโคนเล่นๆนะครับ สีขาวต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ สีขาวถอยม้าผูกโคนนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ เอาเรือนะครับมาไว้ใต้ม้าก่อนครับสร้างความพร้อมนะครับ ในอนาคตเราอาจจะนะครับ เป็นประกบเป็นเรือคู่นะครับเป็นเรือนกกระจิบนะครับ เรือนกกระจิบต้องประกบคู่นะครับ จังหวะนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็โยนเม็ดขึ้นไปครับนะครับ เราต้องการระเบิดตรงกลางนะครับ เบี้ยงองูนะครับเบี้ยงองูของสีขาวนะครับ สีขาวนะครับ จะทำยังไงถอยม้านะครับ ถอยม้าตัวนี้ไปผูกก็จะเอาเม็ดขึ้นมาไล่เรานะครับ ไล่ก็ไล่นะครับ เสริมเรือครับ เรือประกบคู่ไปแล้วนะครับ ก็จะทำการโจมตีนะครับในอนาคตนะครับ ม้าเราถอยไม่ได้แล้วนะครับ ม้าเราถอยไม่ได้แล้วครับ สีขาวจะเอายังไงนะครับ สีขาวแทงเม็ดขึ้นมาครับ ม้าถอยไม่ได้แล้วก็ต้องกินนะครับ กินแลกกับโคนไปนะครับ ฝ่ายขาวนะครับใช้ม้ากินขึ้นมานะครับ กินขึ้นมาก็ ตำแหน่งนี้ทิ่มเบี้ยสูงได้นะครับ สีขาวจะกินเม็ดก็ให้กินนะครับ ไปครับทิ่มสูงไปเลยครับ ม้าคงต้องหนีนะครับ โอ้โหสีขาวไม่หนีนะครับกินเม็ดนะครับเอาม้ากินเม็ดตำแหน่งนี้ก็ โอ้จะเอาเบี้ยคู่นะครับ เบี้ยคู่กลางกระดานนะครับเบี้ยคู่ไม่เชิงกลางนะครับแต่ว่าเป็นเบี้ยคู่นะครับ ไม่มีทางเลือกครับกินเข้าไปครับ สีขาวได้เบี้ยคู่สมใจอยากนะครับ จ่อหงายทั้งคู่นะครับ เรามาค้ำนะครับค้ำปีกซ้ายไว้ก่อนครับ ไม่รู้จะเดินอะไรนะครับตำแหน่งนี้นะครับก็ สีขาวนะครับบุกอย่างต่อเนื่องนะครับโอ้โหมาซ้ายตัวนี้นะครับ ค่อนข้างจะแรงนะครับ ขยายม้า ไปครับนะครับ ออกไปด้านข้างเผื่อลงบงลงบ่อนะครับ สีขาวเลือกที่จะหงายเบี้ยทิ่มใส่โคนนะครับ ดีที่สุดก็ดันขึ้นนะครับ โอ้โหเบี้ยหงายตัวนี้ครับแสบสันเหลือเกินนะครับ ไล่เรือนะครับเราไล่เรือแล้วก็ไล่เบี้ยนะครับ ไล่มาไล่กลับไม่โกงนะครับ เบี้ยขาวหนีไปอยู่กลางกระดานเริ่มไม่ดีนะครับไก่ก้าวฟ้านะครับ เป็นไก่ย่างหรือเปล่าหรือว่าเป็นไก่ต้มนะครับ เดี๋ยวเรือออกมาแล้วจะวุ่นนะครับเอาเรือครับ สกัดดาวรุ่งนะครับพุ่งแรงก่อนนะครับ สีขาวนะโอ้โหยังไม่หยุดแค่นี้นะครับ เอาเรือขึ้นมา ดีนะขุนขาวยังไม่ขึ้นนะครับก็ ยังซ้อนเรือไม่ได้นะครับถอยโคนครับถอยโคน เมื่อบุกไม่ได้เราต้องถอยนะครับถอยมาตั้งรับนะครับ สีขาวขึ้นขุนแล้วนะครับก็จะเอาเรือมาซ้อนตำแหน่งนี้ ก็เอาเรือตัดเรือนะครับ เรือตัดเรือแล้วเราจะได้กินเบี้ยหงายนะครับ กินครับ ก็ช่วงนี้ก็ต้อง เพิ่มตัวไปก่อนนะครับ สีขาวกินเรือนะครับเราก็ กินโคนนะครับ กินเบี้ยนะครับไม่ใช่กินโคนนะครับ สีขาวจะเอาไงครับ ถอยนะครับ ถอยเบี้ยมาแทงโคน ตำแหน่งนี้นะครับก็ ไม่น่าเอาไว้นะครับเพราะเราขึ้นไม่ได้นะครับก็กินเลยนะครับ กินมานะครับกินกลับนะครับ ก็ไม่โกงนะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สีขาวระเบิดเบี้ยฉอฉิงขึ้นมานะครับ ถ้ากินเข้าไป ก็มี2ตัวกินได้นะครับก็มีม้ากับมีเบี้ยนะครับก็จะเป็นเบี้ยคู่กับโคนก็จะไหลนะครับ ไม่มีทางเลือกนะครับไม่งั้นจะโดนปักไล่ม้านะครับกินเข้าไปครับ เหมือนเป็นไฟบังคับนะครับ สีขาวกินกลับเข้ามา เบี้ยคู่นะครับของสีขาวเราก็คู่ด้วยนะครับ ทิ่มใส่ม้าเราแล้วนะครับสีขาวนะครับ โยกครับ โยกหลบไปทางขวานะครับ สีขาวโยกม้าขึ้นมาในตำแหน่งนี้จะมาทำอะไรเอ่ย ไม่น่ามีอะไรนะครับตำแหน่งนี้นะครับสีดำนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็หงายนะครับ หงายไล่โคนนะครับ ไล่ม้านะครับ น่าจะพลาดนะครับ สีขาวน่าจะพลาดนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ขาวใช้โคนกินขึ้นมาเลยนะครับ กินมาก็ กินกลับนะครับ กินมากินกลับไม่โกงนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับ สงสัยต้องพึ่งแว่นนะครับ การเล่นโทรศัพท์นานๆนะครับก็ ทำให้เราตาเรา ก็จะมัวๆนะครับ ต่อไปสีขาวเดินนะครับ สีขาวโยกม้ามาในตำแหน่งนี้นะครับก็ เราดูรอบๆตัวนะครับเวลาคู่ต่อสู้เดินนะครับก็พยายามดูนะครับว่าเขามาทำอะไรนะครับ มาจับกินโคนนะครับ ผูกครับผูกแล้วก็กดไว้ในตัวนะครับ โอ้โหวันนี้ดุจริงๆนะครับม้าซ้ายของสีขาวนะครับ จับกินเบี้ยนะครับ เรายังเปิดลุกกินอะไรไม่ได้นะครับ ก็เดินโคนขึ้นไปครับผูกเบี้ยไว้ก่อนครับ นะครับ ลุกเป็นหนึ่งทีนะครับเปิดลุกในตัวนะครับ สีขาวหนีมาที่ขอไข่3ลุกเล่นอีกทีครับนะครับ ก็เป็นเกมค่อนข้างจะไวนะครับ สีขาวนะครับจะไปไหนครับคุณครับหลบนะครับ หลบไปที่เกาะไก่2ก็ เอามาครับมาไปไล่ครับมาไปไล่ก่อนครับ นะครับ ต่อเรือนะครับ ต่อเรือหรือเปล่านะครับ จะต่อเรือเราหรือเปล่านะครับ คิดไม่มีผิดนะครับเราจะไล่กินเรือเขาก็ต่อเรือเรา ก็ ถ้าแลกเรือมันก็ จะจนยากนะครับก็ ปิดนะครับเอามาปิดนะครับ สีขาวขึ้นมาอยู่ในตารุกนะครับ โอ้โหตากดไม่กลัวนะครับ แต่เรายังเปิดกินอะไรไม่ได้นะครับ อ่ะหลบเรือนะครับ ไม่คงไม่กดแล้วนะครับขอคุมคลองไว้ก่อนนะครับ สีขาวเดินเรือมาจับโคนจะกิน2-1เรานะครับ กิน2ดันขึ้นไปครับ เผื่อจะถอยมารุกได้นะครับในอนาคตนะครับ เรือมาจับเบี้ย เจาะแจ๊ะดีจริงๆนะครับสีขาวนะครับ ไล่เลยครับ เอาเรือมากดขุนตำแหน่งนี้ ไปครับลุกไปทีครับ แต้มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ ไม่ว่ากันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หมากรุกไทยไก่ก้าฟ้าด้วยนะครับ จังหวะนี้ก็ลุกนะครับเอามารุกนะครับหนึ่งทีนะครับ ตกริมนะครับต้องตกริมนะครับ ตกริมในตำแหน่งนี้เอาไงต่อดีครับ ลุกไปทีก่อนครับ กลับมาที่เดิมนะครับ กลับมาที่เดิมตำแหน่งนี้ก็เอาเบี้ยลุกได้ไหมครับเนี่ย ครับยังไงลุกไปทีครับ ขุนหลบนะครับขุนสีขาวหลบเข้ามุม เราเอาเรือไปได้ไหมนะครับ เรือไปครับ กะรุกทีเดียวนะครับ จนไปเลยนะครับ สีขาวตัดสินใจกิน เม็ด นะครับ กินเบี้ยหงายไปแล้วนะครับ กินก็กินกันนะครับ ครับไม่มีทางเลือกนะครับ ไปครับ สีขาวถอยม้ากลับมานะครับก็จะมาช่วยเพื่อนนะครับ ก็ ป้องกันการก่อกวนนะครับ ขอไล่ม้าทีนะครับ ม้าถอยมาจับโคนนะครับ จับโคน จะกินโคนเรานะครับ กินโคนก็ให้กินครับไปครับ จริงๆนี่น่าจะจนไปแล้วนะครับ เหมือนผมจะเดินผิดพลาดอะไรบางอย่างนะครับ ก็ ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ม้ามากินเบี้ยในตำแหน่งนี้นะครับ เราถอยโคนนะครับลุกนะครับก็ จนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ลุกไปหนึ่งทีครับ เรียบร้อยนะครับ ก็แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ กราบขอบพระคุณและสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ